สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยครับผมผม Rivth ยี่สิบแปด นะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Caramel กันนะผมก็อ่าหวานจนมดขึ้นเลยนะครับเดี๋ยว ขอไอก่อนอ่าเมื่อกี้ก็ I love you ซุยไปทีหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ โอเคผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าทุกๆหนึ่งอาทิตย์จะมีการแจกของเติมหนึ่งชิ้นโดยการสุ่มคนนะครับอ่าแล้วก็มาลุ้นกันฮะว่าเขาจะแจกอะไรนะครับ อันนี้คือคลิกรับดาวนรกแลกบัตรออนไลน์ครับนี่สามารถนำมาแลกบัตรออนไลน์ได้ครับ บัตรออนไลน์แลกได้สองอันนะครับ เอ้ยนำ Nether Star สองอันเนี่ยมาแลกบัตรออนไลน์ได้หนึ่งอันครับผม อ่า เอ้ยหมวกเพชรบวกยี่ห้าเลยวะ เอาชุดเว้ย ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ เดี๋ยว ชุดนี้ต้องใช้สามอันเลยเลยครับ What the fuck man เอาดีอันเดียวก็ได้ เออ ไม่ไม่ง้อนะครับ หาเงินในเซิร์ฟนี้หายังไงกันเนอะนะครับ นี่คือวิธีการหาเงินนะครับผม ไข่มังกรทำอะไรกันได้นะ เฮ้ย ไข่มังกรทำอะไรได้กันนะนี่ครับคำอะไร ดูอะไรซุยนั่นดูดูสิ่งไม่ดี ดูสิ่งหื่นกาม นี่ครับเรามีหมวกแล้วใช่ไหมฮะก็ใส่ ใส่แต่ชุดเหล็กไปครับผม Apple เอามาครับ I have a pen I have pineapple <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคนหัวหาย โอ้ my goodness เอาเออย่ามาก่อนครับแล้วก็ขนแกะใช่ไหม อืมใช้ได้ใช้ได้ฮะ <coughs> แล้วก็ torch ครับแล้วก็อาเชดฮะกระจกครับผม ลาวาด้วยครับผมอ่านะฮะ อันนี้คืออะไรว่าฉายานักฆ่าอ๋อเป็นฉายานะครับฉายาเท่ๆสามารถซื้อได้ที่นี่นะครับได้ที่ป้ายนะครับฉายาชายสาวน้อยอ่ะสาวน้อยชายสาวน้อยฉายาคนรวยครับผมนะครับฉายาเฟสเฟ่เท่ไปบีตะแดกฉายาอินดี้ครับผมเดี๋ยว โอ้ อ่าแจกของฟรี e-sport หรือเปล่า ไม่ได้ใช่อันนี้คือเลือกเพศนะผมสามารถเลือกเพศกันได้ฮะ โสดมีแฟนมีแฟนแล้วดินี่มีแฟนแล้วก็เป็นชายด้วยนะครับ ชายแล้วก็มีแฟนแล้วนะครับ อ่าตรงไปตกปลาและ quest ต่างๆครับและขายปืนต่างๆด้วยฮะ อันนี้คือ อี เอ็กซ์ พี ฟรี เดี๋ยวขอไออีกหนึ่งรอบ <coughs> โอเคเรียบร้อยครับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีนี่กดรับแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ได้ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะโอ้รับเลยครับผมรับเลยนะครับไม่ต้องมาเล่นมุกแบบรับเลยก็ไม่ถึงนี่เพ่ไม่เอานะ เดี๋ยวเรียกมาตบทีละตัวเลยเนี่ยผมขอโทษด้วยฮะ มันรุมผมแน่นอนนะผมสำหรับคนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนวเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับมี quest ได้ทำด้วยก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MC Caramel กันได้ผมก็ระวังมดขึ้นกันด้วยฮะ quest ตกปลาครับนี่ฮะ quest ตกปลาเหมือนกันเลยฮะเป็นตกปลารับฟรีฮะสบายสบายอันนี้เป็นทีมติดอันดับครับ Amazing หัวหน้าทีมไคโตะคุงนะฮะ ทีมโหดสามอันดับต้นๆให้ผมซึ่งแม่งมีอยู่ทีมเดียวแม่งเลยโหดสุดไง <laughs> โอ้ต้องขึ้นไปเป็นร้านขายปืนนะครับเรามาดูร้านขายปืนกันดีกว่าครับมีโอ้ยมีปืนอยู่นี่ด้วยเป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่าขึ้นมาฮะมีปืนอะไรบ้างวะ เอ็ม สี่ ครับผม เอ็ม โฟร์ ฮะ ไอ เอ็ม ไอ ครับ Six Hour เอฟ เอ็น Scar Knight นะครับ เอฟ เอ็น Scar เหมือนธรรมดาฮะ อันนี้ก็จะเป็นของว่างครับผมเป็น sniper นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ สามารถมาเลือกซื้อ snipe กันได้นะครับผมอ่าเป็นว่าเอ้ย เดี๋ยวดาวดาบโหดของคุณริวเดี๋ยวดาบเขียนอย่างงี้เลยมันดาบดาบโหดเฮ้ยชุดเกราะโอ้โหเอาว่ะ ชุดโหดของริวที่ เอช ยี่สิบแปดครับเป็นไงโหดปะล่ะหล่อเลยโหดูดูผมใส่แล้วเป็นไงครับดูดีไหมฮะหล่อไหมฮะหล่อหล่อหล่อเลยฮะนี่มีคนมายืนข้างหลังหมดเลย <laughs> อะไรเนี่ยมายืนยืนถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเอาเดินหนีอีกเดินหนีอีก เดินหนีอีก <laughs> นะครับผมโอเคฮะเราต่อเลยครับผม และ quest อยู่ไหนวะอย่าบอกว่า quest มีแค่นี้ต้องตรงนี้ดิ quest ใช่ไหม ทำ quest อ๋อทำ quest หลวงพ่อซิง วัดชิงกระเบล หลวงพ่อซิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นดีๆไอ้หนูน้อย <laughs> เล่นดีๆนะครับเราต้องขึ้นมาด้านบนก่อนครับผมออกเป็นวัดใช่ไหมเราต้องสำรวมครับผมอย่าพูดคำหยาบจ้ะ ในวัดนี่มีขายแบบนี้ด้วยเลยครับทำ quest หลวงพ่อซิงวัดชิงกระเบลนะครับ อ่านี่คือหลวงพ่อเหรอนี่มันบาทหลวงมั้ย นะครับอันนี้คือเคสนะครับผมเคสนี่เป็นคนป่วยเลย <laughs> เคสเดี๋ยว what the fuck man นี่คืออะไรวะ เคสหลวงพ่อซิงวัดชิงกระเบลนะครับ ไม้เท้าหลวงพ่อนะฮะก็สามารถมาทำกันได้ครับผมซึ่งผมก็ไม่ทำ <laughs> ทำไม่เป็นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอ๋อมันไม่ยากนี่หว่าเอาดอกไม้มาแลกครับผมแล้วก็นำดอกไม้มาไว้ตรงนี้โอ้อย่างนี้นี่เองครับผม ก็สามารถมาทำกันได้ครับนำมาแลกของหลวงพ่อได้ฮะ ชุดหลวงพงหลวงพ่ออันนี้มันหมวกอ๋อนี่มีมีพระอยู่นี่ผมก็ไหว้กันฮะ ไหว้แล้วทำความเคารพครับผมเนี่ยให้เกียรติสถานที่ด้วยครับผม อ่าหลวงพ่อซิ่งหลวงพ่อซิ่งวัดชิงกระเบลนะฮะ <coughs> เดี๋ยว หลวงพ่อนี่มีเขาด้วยเหรอ อะไรวะอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยนี่ครับไม่ได้เรื่องผมเอาเป็นว่าแล้วก็เคารพท่านก่อนเนี่ยโอเคครับผมถือว่าเป็นพระนะครับโอเคผมก็จริงๆมันก็สมควรไม่สมควรก็ขึ้นอยู่กับอ่าดุลยวินิจนะครับ นะครับผมโอเคผมไปต่อเลยดีกว่าฮะ <coughs> นั้นคือร้านขายปืนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุนะครับ อี เอ็กซ์ พี รับไปแล้วอันนี้คือใคร quest ปีกบัวลอยสำหรับ วี ไอ พี เดี๋ยวบัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยากใครมาจากคาเร็วเกินไปที่มันสำหรับ วี ไอ พี ก็คืออะไรรู้ไหมครับคือมันต้องทับแฮทครับทับแฮทนี้ได้เฉพาะ วี ไอ พี ครับ <coughs> เติมหน้าที่แอดสองคนเท่านั้นนะผมนี่นะครับแอดสองคนนี้นะฮะอันนี้คือใครครับตาราง donate การเติมยศครับ ห้าสิบทูหนึ่งอาทิตย์นะฮะ เก้าสิบทูถาวรอันนี้ผมแนะนำเก้าสิบทูนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งอาทิตย์ที่ผมยศยศแอดมินนี่มีอย่างนี้ด้วยล่ะ เออมีขายแปลกๆนะครับโอเคผมคำสั่งแต่ละยศครับนี่นะฮะ ก็สามารถมาดูกันได้ผมขี้เกียจดูฮะ นี่ครับกฎของเซิร์ฟเวอร์ครับผม <coughs> ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าพบพบเห็นเจอเซตศูนย์นะครับแล้วก็ห้ามทำฟาร์ม auto ห้ามขอยศหรือ โอ พี ขอเกินสามครั้งแบนฮะห้ามก่อกวนผู้เล่นนะครับ ห้ามขอของแอดมินครับผมแล้วก็ห้าม ที พี ไปหาคนที่อยู่ พี วี พี ครับห้ามด่าคนอื่นหรือคนอื่นหรือแอดมินแบนหนึ่งวันฮะ ห้ามทะเลาะกันในเซิร์ฟห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นให้ผมแบน ไอ พี ฮะ ห้ามแอดมินนะครับแจกของพบเจอเอายศออกนะครับ อันนี้ไข่ว่าแมวอ่ะ ไม่ใช่ดีกว่านึกว่าแมว นะครับ quest ตัดไม้ครับผม อัน <coughs> นี้คืออะไรวะ เลี้ยวขวา warp zone ครับ ตรงไปแต่งงานเอาไปดูที่แต่งงานก่อนครับเอาเป็นโบสถ์นี่ไงเป็นหัวใจนะฮะ ระบบจับสัตว์ครับผม นี่นะครับ รับเชือกจับสัตว์ฟรีคลิกขวารับเลยฮะ รับมาแล้วนะครับ ทีมครีเอทีฟครับ อ่านี่คือแมรี่นี่คือคำสั่งการแต่งงานที่ผมสามารถมาแต่งงานกันตรงนี้ได้เลยฮะ แบบว่ามีแฟนอะไรอย่างงี้ก็ อ่า อะไรดีวะ ตื้อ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  ป้าบอคอแตกมากเลยครับผมคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ warp zone ต่างๆฮะ มีที่ไหนบ้างวะ set home ไว้นี่ก่อนนะผมตาม step เลยฮะ set home ไว้ครับ อันนี้คือ quest เราไปดูมาแล้ว อันนี้คือ shop ครับ where วอ where สร้างบ้านไม้ครับ สร้างบ้านดินฮะ warp พี วี พี ปิดปรับปรุงอยู่นะเปิดมันไอ้เปิดสามทุ่มครับ แล้วก็ warp สร้างบ้านฮะ เอ่อนี่คือเก็บเงินเนี่ยผมเลย อันนี้คืออะไรวะ ล่าบอส เดี๋ยวเราไปล่าบอสก่อนเลยฮะ เรามีของ rare อยู่ครับ มีไปที่ไหนบ้างวะ ไปล่าบอสคลิกขวาล่าบอส Skeleton King ฮะ เข้ามาเลยครับ รอสองวิครับหนึ่งสองสามขอแรงกว่านี้ เอาผมในบอสในบอส Skeleton ไหนมัน โอ้โหติดติด ติดใยแมงมุมเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งติด อ๋อ มันติดอยู่นี่ฮะ โอ้ my goodness ตีตีติดเป็นไง ติดอะดิติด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 โอ้โหฆ่าอย่างนี้ก็สบายเลยครับ อย่าไปเดิน อย่าเดินไปใกล้มันฮะ คุณอาจจะโดนตีอย่างนี้ได้ครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้โห เดี๋ยวโหดจังวะนี่ครับ ระหว่างนี้ก็ตีมันไปฮะ เราไม่มีแอปเปิลทองเลยเหรอวะ ตีมันอย่างเงี้ย ตีหัวมันเนี่ย มันจะตายยังวะเนี่ย มันตายยากจัง นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันออกมานี่นะฮะ ลุยต่อ ลุยต่อ นี่ครับ ตี เดี๋ยว damage เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ sharpness อ่าอยู่ที่ ร้อยสามห้าเองเนี่ยผม แล้วก็แอดมินไอ้ไอ้บอสนี่มันก็ตายยากเหลือเกินวะ เดี๋ยว โอ้ ตายยากจัง what the fuck man ตายยากเกินครับ ยากอะไรขนาดนี้ ยากอะไรขนาดนี้ กลับกลับกลับเลยนะฮะ เดี๋ยวเรากลับ home แล้วก่อนครับ เราไปดูอ่าที่ที่บอสต่อไปแล้วกันครับ ว่ามีบอสตัวอะไรบ้างนะฮะ สำหรับคนที่อยากท้าทายบอสก็สามารถมากันได้ผม แต่ผมไม่เอาละคนหนึ่งเนี่ย ถึงจะมีของโหดก็จริงแต่ไม่เอาเลยนะฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตกโลกเดี๋ยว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 ตายแง่แง่ตายแง่แง่เลยนะครับ ทำไมตกโลกวะเฮ้ยไปแต่เรื่องนี่ครับ warp มานี่ฮะ อ่าไปดูที่ฆ่าบอสต่อ Yeah let's go man เข้าประตูไปเลยฮะ อ่านี่เป็นล่าบอส Zombie King ครับ คลิกขวารอสองวิเหมือนเช่นเคยครับ หยิกทำไมเนี่ยซุยฮะ อ่านี่คือบอสซอมบี้ผมซึ่งเป็น map เหมือนกันเลยนะฮะ อันนี้คือลูกน้องมันเปล่าวะ นี่ตีมันก่อนครับไม่รู้อะตี Zombie King ก่อนเลยครับ เลือดก็ไม่มี อุ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มีของ drop ด้วยครับ มีอ่าหมวกเพชรบวกยี่ห้า นี่มันของผมเองไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับ ตีมันฮะ ตีตีโอ้ มันลอยอย่างนี้เลยนะครับผมอ๋อเยี่ยมโหได้เจ้าของชุดเพชรครับ ซึ่งชุดเพชรพวกนี้ก็สามารถนำไปทิ้งได้นะครับ ออกออกออกครับผมกลับ home เราเหมือนเดิมครับค่าซอมบี้นี่ได้เงิน หนึ่งจุดหกแปด บาทอะ เฮ้ยไม่แต่เรื่องนะครับเอาเลยฮะผม เราจะไปต่อกันที่อ่าบอสต่อไปเลยครับเข้ามาฮะ ต่อไปก็จะเป็นบอสอ่าบอสแมกมานะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก็จะไปดูครับ จี้เลยล่ะเออโอ้เจอแล้วเจอแล้วแจมแจ้วตายแล้วล่ะเดี๋ยว ตายยังไงอย่างนี้เลยเหรอครับ <laughs> ตายง่ายเกินนะฮะ บอสเดี๋ยวรับของฟรีกันนี่รับมาเลยฮะแมกมาครีมนะครับจากนั้นก็กลับ home เหมือนเช่นเคยเลยสองวิเนี่ยหนึ่งสองสาม ขอมันกว่านี้ ต้องเพลงบ้าอะไรวะเนี่ยนี่ครับด้านบนก็จะเป็นป้ายอะไรไม่รู้ฮะที่รู้มีทองมีเพชรนะครับแล้วก็มีเหล็กด้วยนะฮะ มาบอสน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นบอสเอ่อ Baby King เนี่ยเป็นซอมบี้แน่นอนฮะตอนนี้ผม set ไฟหมดเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมกู smooth dog บอสมันแอบอยู่ไหนวะเจอเลยฮะวิ่งไวมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันวิ่งไวเกินเดี๋ยว วิ่งไวเกิน What the hell man อุ้ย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 ตีตีตีโหดโหดด้วย เดี๋ยวนะ โอ้โหหนีเลยครับ home home ก่อนไอ้นี่รู้สึกว่าจะโหดมากเลยนะครับเนี่ย หนีกันฮะ จากนั้นนะผมเราไปดูที่หาเงินกันนะผมว่าหาเงินยังไงนะฮะไป หาเงินครับออกตี monster ใช่ไหมฮะ โอ้อย่างนี้นี่เองครับ อันนี้คือคลิกขวากดเพิ่มเลือด อ๋อคลิกขวาเพิ่มรายละเอียดนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เอาเลยครับผมเราไปตี Blaze กันครับ Blaze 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 เลยครับ Blaze ทีเดียวก็ตายเลยนะครับนี่ไงเราสามารถนำพวกของที่ drop จาก monster เนี่ยไปขายได้นะครับแต่ผมไม่ไปขี้เกียจเนี่ยรวยรวยรวยจัดประหยัดจริงเดี๋ยวเอาดีกว่าเผื่อเอาโอ้โหเดี๋ยวมันมันเกิดเยอะไปเปล่าวะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะว่าได้ได้เยอะเปล่า โอ้โหสามสามอันนี้ขายสบายเลยฮะเนี่ย ใครกัดผมก็ต้องตายนะครับ นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวของตอบเต็มเลยนะฮะโอ้โหหาเงินสบายเลยทีนี้นะครับถ้าเกิดมีดาบอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือบอสเลยวะทำ quest อ่ะ ออกมาแลกเป็นเพชรได้นะครับโอเคผมเราไป shop กันดีกว่าฮะจะได้นำของไปขายได้นะครับ อ่า shop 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 ตัดให้ขอเลย shop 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 อยู่ไหนวะ shop อยู่นี่ฮะเข้ามาเลยครับ อ่า มีขาย protect ครับ อันนี้อะไรวะยังไม่ขายยังไม่ขายก็คือร้อยมิลเขาอัปเดตนะครับ เราจะนำเพชรไปขายขายอย่างไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูก่อนอันนี้คือรับซื้อเปล่าวะอันนี้คือ buy นะครับ แล้วที่รับซื้อล่ะอยู่ไหน มีแต่ buy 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 อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีที่รับซื้อเลยล่ะเฮ้ยนะครับที่รับซื้ออยู่ไหนวะ ฉันต้องการที่รับซื้อเว้ย อ่าไปทำ quest ต่างๆ โอเคผมแม่งก็ไม่มีที่รับซื้ออะไรเนี่ยดีครับ เฮ้ยแต่อนาคตนี่มีแน่นอนนะผมคุณผู้ชมครับก็สำหรับคนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์แนวสร้างบ้านหรืออะไรประมาณนี้ก็ <laughs> ที่มีโปเกมอนตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมโอเคฮะประมาณนี้เลยมีเพชรมีเอ้ยเดี๋ยวอะไรข้างหลังมันวะ มันคืออะไร What is this man เป็นโปเกมอนโปเกมอน master นะครับ master โปเกมอนดีนะครับโอเคใช้ได้นะใช้ได้ ขอถ่ายรูปโปเกมอนตัวนี้กันได้ไหมนี่ครับอันนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกทีฮะนะครับเฮ้ยเท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะมีวัดด้วย <laughs> นี่ครับผมมั่ว อันนี้เป็นเรือเราจะมาวิจารณ์เรือผมก็เป็นเป็นเรือที่แบบว่ามีหัว skeleton อยู่ครับผมเปรียบเสมือนกระสุนปืนนะครับแล้วก็มีเตียงอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ นะครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยอ่านี่ผมเอาเป็นว่าสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับเป็น Minecraft Version อ่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ครับผมโอเคฮะก็ part นี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นการแนะนำเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ครับผมสวัสดีครับ bye จ้าวู้ฮู้อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับผมสำหรับคนที่อ่าอยากรู้รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คลิกดูด้านล่างได้เลยให้ผมนะครับคลิกเลยคลิกเลยนะครับเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คืออะไร แล้วยังไม่ได้มาเลยอ๋อนี่เป็นเติมเงินนะครับโอ้อย่างนี้นี่เองนะครับผมอ่านี่ก็คือที่เติมเงินของเขานะครับเสร็จยังวะเดี๋ยวดูกัน อ๋อเสร็จแล้วผมเป็นปืนโอเคโลโลโอ้โหเกือบลืมไปแล้วผม โอ้นี่เป็นของแคสนะครับ มีปืนเคโลโล water มีปืนฉีดน้ำด้วยล่ะโอ้เท่ดีเท่ดีผมก็วิธีการมาก็ไม่ยากครับผมแล้วก็ไม่ง่ายนะครับวิธีการมาคุณก็เกิดมาตรงนี้ใช่ไหมครับจากนั้นก็เดินมานี่เลยครับเลี้ยวขวามาฮะเดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวามานี่ครับผมแล้วก็เดินขึ้นไปครับนี่นะครับ อ่าปิดปรับปรุงเดี๋ยวอ๋อถึงว่าเรายังไม่ได้มาครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็เมื่อกี้นี่ให้ให้ดูแล้วครับผมมีปืนปืนฉีดน้ำด้วยเซิร์ฟเวอร์ดีเนี่ยผมแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลยครับผมโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ bye จ้าวู้ฮู้